ฮัลโหลครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนณตอนนี้ผมอยู่ที่อุตสาหกรรมนวนครนะครับตำนานที่บอกว่ามาสองกับหนึ่งมาหนึ่งกับสองมันแม่นอีหลีบอกกันเลยมาเลาะบอกมันเป็นยังไงกระแดดกันฮ้อนฮ้อน ที่เห็นอยู่นี่คือถนนเมนของนิคมนะครับ เขามามันก็สิเป็นอ่ามีรถ รับส่งพนักงานแล้วก็รถพนักงานเองที่เป็นมอเตอร์ไซค์มาอยู่ข้างๆมีแม่ค้าแม่ขายคิดฮอดสมัยเป็นบ่าวโรงงานเด้เนาะ ขับรถจากมีนบุรีมาเล่นนวนคร สงสัยว่างเกินนี่ก็เป็นเอ่อรถของพนักงานนะครับ นี่มีกระบะแต่งซิ่งนำอันนี้ก็จะเป็นทางออก ไปทางเอ่อข้างๆบิ๊กซีไปทางร้านเบียร์ วนมาทางออกนี่นะครับเอ่อผมยกกล้องแทะแลแทะแลเบิงตาก็เบิงรถนำทั้งยกกล้องทั้งไทย นี่ให้เบิงบรรยากาศของ บ่าวสาวโรงงานนี่เป็นเวลาเลิกงานของ ไทยโรงงานแล้วนะครับก็เลยเอ่อมีรถสวนไปสวนมาหลายพนักงาน อันนี้เป็นกล้องที่ผมยกขึ้น นี่มุมสูงบ่ล่ะสูงได้แค่นี้แหละเพราะว่ายื่นมือได้ส่ำนี้ ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเส้นถนนอ่าขาเข้ากรุงเทพมหานคร ก่อนถึงตลาดไทนะครับ เดี๋ยวผมสิไปอ่าแวะตลาดไทซื้อ ขนมซื้อ ผลไม้ให้ฝากไปให้หลานจักคราวเพราะว่ามันได้มาเลาะที่ อ่าแถวนวนครแล้วก็ผ่านตลาดไท ก็คิดฮอดหลานก็อยากส่งไปให้กินนะครับฮอดทางเข้าตลาดไทแล้วครับพุ่นน่ะป้ายบักใหญ่เมืองเกินเลยจู้กู้อยู่ ผมอยากสิบอกว่าการที่มาตลาดไทนี่นะครับเอ่อเท่าที่ผมเข้าไปเบิ่งมันบ่มีเด้ออาหารทะเลมีแต่ส่วนมากสิเป็นผลไม้ ถ้าอาหารทะเลนี่ต้องไปตลาดสี่มุมเมืองนะครับ เป็นอ่าพวกอาหารแห้งแต่ว่าถ้าเป็นอาหารสดอยู่ตลาดไทก็พอมีอยู่อยู่ทางออกนะครับวนรถมาก็สิเห็นเอ่อมีตลาดของอาหารสดอาหารทะเลนะครับ มีอยู่ แต่ว่าคันนี้ส่งข้ามต่างต่างจังหวัดนี่แนะนำให้เป็นอาหารแห้งสิง่ายสุดนะครับส่งไปรษณีย์ส่ง เอ่อแฟลชเอ็กเพรสก็ได้นะครับ หมองนี่สิเป็นทางเขานะครับ ขวามือนี่สิเป็นพวกอาหารสดแต่ว่าซ้ายมือนี่สิเป็นตลาดดอกไม้นะครับ ดอกไม้ล้วนๆดอกไม้อย่างหลายเลยดอกไม้คักๆนี่แหละบ่มีแนวอื่นเลย ผมขอไปเบิ่งแล้ว ที่แรกว่าสิไปเบิ่งมาฮอดหมองนี้แล้วก็เอ่อเป็นผลไม้นะครับ เป็นกล่องเป็นกล่องอย่างงามอย่างดีเลยนะครับ พร้อมส่งข้ามต่างจังหวัด การส่งอาหารข้ามต่างจังหวัดนี่แนะนำให้เป็นพวกแอปเปิลนะครับนี่ได้แล้วกล่องหนึงนะครับกล่องละห้าร้อยยี่สิบบาท ก็บ่รู้ว่าบ่ถูกบ่แพงนะครับ แต่ว่าก็โอเคอะเนื้อมันเกรดดีนะครับ นี่นะครับเราต้องยกสองมือสู้ๆหมดแล้วไว้ให้กำลังใจเจ้าของ ต่อไปมุ่งหน้าสู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ไปหาซื้อเอ่ออาหารแห้งนะ ซูมไปให้เบิ่งเลย ตลาดปลาอาหารทะเลนี่นะครับ จอดรถได้แล้วนะครับ อืมแคบหมูกับอาหารทะเลแหละ ของแห้งก็รวมๆกับประมาณเจ็ดแปดร้อยแหละ นี่นะครับถ่ายเบิ่งในกล่องพร้อมส่ง อ่า ส่งปอนอนะครับ นี่มาฮอดปอนอแล้วผมก็ เปิดให้อ่าแอปเปิลถือแอร์นะจักหน่อยนะครับ อาจสิ ฮ้อนนะนะ